สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูพิมพ์มาเจอปัญหาอีกแล้วค่ะ เผอิญว่าวันที่ 11 กันยา 2565 เนี่ยค่ะ ไปเป็นกรรมการตรวจสอบรายชื่อบัณฑิตเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะนี่ <laughs> ไปกดอีท่าไหนปากกาเลอะเลยนะคะปากกาใช้เช็คชื่อบัณฑิตนะคะเนี่ยค่ะเลอะนี่ชุดขาว แม่เอ้ยทำยังไงนะแม่เอ้ยนะคะเนี่ยชุดขาวนะคะ นะคะ งามเลยค่ะ ไม่ออกนะคะนี่ค่ะตัวช่วยของครูพิมพ์นะคะตัวช่วยของครูพิมพ์นี่ Mrs. Wow นะคะเป็นหัวเชื้อผงซักฟอกนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่า เอามาโรย นี่นะคะ โอ้ยออก นี่ ปกติเวลาซักก็จะแบบ เนี่ยค่ะซักแฟบธรรมดาก็จะมีคราบหลงเหลือเนาะนะคะวันนี้ครูพิมพ์ก็จะมาใช้ตัวแทนนี่ค่ะ Mrs. Wow นะคะ โรยลงไปเลยค่ะ นี่ปั๊บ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 โรย โรยโรย อารมณ์ประมาณว่าแช่นางไว้สักพักหนึ่ง นะเราจะมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไร แช่ไว้สัก1นาทีแล้วกันอ่ะโอเคอึดใจ1นาที ดูนะคะอันนี้เป็นผงซักฟอกนะคะเป็นหัวเชื้อผงซักฟอกนะคะที่ขจัดคราบได้ลึกมากนะคะหลังจากก่อนหน้านี้ครูพิมพ์ก็ใช้ฟองน้ำ Mrs. Wow มาแล้วนะรอบนี้ใช้ตัวนี้ค่ะนะคะแล้วก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะนะ ถุงนี้ขนาด ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลอยู่ที่179 บาทนะคะ179 บาทนะคะ นี่ราคานี้เป็นราคาที่แบบว่าใช้1เดือนสบายๆเลยค่ะ179 บาทนะคะ นี่นะคะ เราก็ ใช้นี่ค่ะแช่เดี๋ยว1นาทีหรือยังคะเนี่ย นะตัวแฟบนะคะตัวแฟบเองก็จะ เวลาที่สัมผัสมือหรือเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบว่ารู้สึกร้อนๆนะคะร้อนๆนะคะแต่ความร้อนตรงนี้ ไม่ได้เป็นความร้อนที่มาจาก โซดาไฟนะคะแต่เป็นความร้อนจากเชื้อเขาเรียกหัวเชื้อของแฟบนะคะเป็นความเข้มข้นของแฟบนั่นเองนะคะแล้วก็จะไม่มีผลกับผิวหนังเราเลยนะคะอันนี้ครูพิมพ์ก็ใช้มือนะคะ ในการซักนะคะ เอาละ1นาทีละ1นาทีแล้วจ้า นี่นะคะ Mrs. Wow 1นาทีแล้ว ปั๊บปั๊บ นี่1นาทีละ ลองมาค่ะ อันนี้ใช้มือถู อันนี้ใช้มือถูเห็นไหมคะดูจางลงเลยค่ะนี่แค่ใช้มือถูนะคะนี่ แค่ใช้แบบมือถูๆอย่างเงี้ยค่ะนี่อันนี้ปกติชุดขาวจะส่งร้านซักนะคะเดี๋ยวนี้ครูพิมพ์ซักเองเลยค่ะ นะไม่เปลืองเงินที่ร้านแล้วนะคะ แค่นี่ค่ะ179 บาทนะคะใช้ดีมากขอบอกนี่ เห็นไหมคะจางลงแล้วค่ะ นี่แค่แช่ไว้แค่1 นาทีนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าจะหมดจดไหม นี่ข้างบนนะคะข้างบนก็จางไปด้วยเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะของจริงไม่จกตานะคะ ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโล ถุงหนึ่งครึ่งกิโลค่ะ ราคา179 บาทนะคะถุงนี้ครูพิมพ์ใช้มา1 เดือนแล้วค่ะนะคะก็จะใช้แบบว่าซักคราบสกปรกจริงๆนะคะที่เป็นคราบฝังแน่นนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ว้าวมากนี่ออกเกลี้ยงนะคะยิ่งซักยิ่งสะอาดนะคะยิ่งซักผ้ายิ่งขาวโดยเฉพาะผ้าขาวๆนะคะนี่เราไม่ต้องใช้แปรงเลยค่ะเราไม่ต้องใช้แปรงเลยนี่ครูพิมพ์แค่มือเดียวนะคะเนี่ย มือเดียวนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่แค่มือเดียวแล้วไม่ได้ขยี้ด้วยแค่ถูๆเนี่ยนี่ค่ะแค่ถูๆเห็นไหมคะ คราบออกแบบหมดจดมากนะคะ สนใจนะคะสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ